Witchery 9999 สวัสดีค่ะ มีบางอย่างนะคะที่อาจเข้ามาสั่นคลอนสิ่งที่คุณเคยเชื่อ มันไม่ใช่แค่เบาๆ แต่ว่าแรงพอที่จะทำให้คุณสะดุ้งตื่น เหมือนโดนฟาดด้วยไม้หน้าสามทางพลังงาน แล้วตื่นขึ้นมาเป็นคนละคนกับเมื่อวานเลยทีเดียว สิ่งที่เคยมั่นใจ เคยยึดถือหรือแม้แต่เคยหลงใหล อาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป เพราะมีบางอย่างในใจคุณกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ รอบนี้คุณไม่ได้พัง แต่คุณปลุกตัวเองขึ้นจากวงจรเดิมๆ ด้วยมุมมองใหม่ๆ ที่ชีวิตมอบให้ บางทีอาจมาจากครอบครัวคอนเทนต์ที่คุณเปิดดู หรือว่าความสัมพันธ์ที่สั่นสะเทือนใจ ทุกอย่างที่เข้ามาไม่ได้ทำให้คุณจมอยู่กับความเจ็บปวด แต่มันเขย่าให้คุณฟังหัวใจตัวเองชัดขึ้น จากคนที่เคยต้องร้องขอการยอมรับ วันนี้คุณเลือกจะยืนยันตัวเองด้วยเสียงจากข้างใน ไม่ใช่เสียงจากคนอื่น ความกล้าหาญแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางจิตวิญญาณ และมันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่สอดคล้องกับตัวตนของคุณจริง ๆ ไม่ใช่แค่เดินตามวิธีของใคร แต่ว่าเดินตามความจริงของคุณ คุณจะเลือกผู้คนความสัมพันธ์และความคิดเห็นที่สอดคล้องกับตัวคุณในเวอร์ชันใหม่ ไม่ใช่เพราะคุณเยอะ แต่ว่าเพราะคุณเลือกแล้วว่า คุณควรอยู่ในโลกที่ไม่ต้องลดตัวตนเพื่อให้ใครยอมรับอีกต่อไป